มื้อนี้ป้าวิค่ะ ป้าวิ ลาวตำแจ่ว แจ่วคล้ายๆ แจ่วขี้กานะคะ บักพริกหยวกนะคะ แซ่บแซ่บ พี่วิตักไปถ้วยเลย เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ โอ้ เห็นสีปะคะเนี่ย อุ้ย เป็นตาแซ่บ <laughs> เป็นตาแซ่บค่ะ อันคลิปที่แล้วนั่งกินตำส้ม แล้วขั่วบักพริกอันจามๆ นั่นแหละค่ะพี่น้องเนี่ย เนี่ย นี่ค่ะ ลาวเฮ็ดกับข้าว ลาวเฮ็ดแซ่บ เพราะว่าลาวเคยเปิดร้านอาหาร เคยอีหยังเนาะ นี่ค่ะ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ ลาวเฮ็ดแซ่บ อุ้ย ก็สิได้จ้วงกินข้าวกับแจ่วพริกน้ำร้อนนี่แหละค่ะ ป๊าด เฮ็ดแล้วแล้วเป็นตาแซ่บ โอ้ น่ากินมากเลยพี่ เนี่ยค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พริกหยวกเนาะค่ะ เอิ้นว่าแจ่วพริกติ เอิ้นแจ่ว ถ้าเป็นบ้านนับก็เอิ้นอันตำพริกหยวก แจ่วพริกหยวกเนาะค่ะเนาะ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บค่ะ ป้าลาวเฮ็ด แต่บางนึงหันซิมแล้วค่ะ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ น่ากินมากเลยค่ะ นี่ค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะ มากินข้าวนำกัน มีหน่อไม้นะคะเนาะ มีหน่อไม้ มีผักกาด มีแตงกวา มีบักเขือม่วง บักเขือธรรมดาบ้านเฮาแหม เอิ้นบักเขือหยัง บักเขือซื่อๆ นี่บ่ <laughs> มีผักหลายอย่างค่ะ ผักหลายนะคะ มากินนำกัน แซ่บๆ คลิปนี้ก็บ่มีอิหยังหลายดอกค่ะ เพราะว่าสิได้นั่งกินนำกันหลายคนเนาะ เกรงใจเพิ่น ก็เลยสิบ่ได้อัดอิหยังหลายดอกค่ะ ก็สิเป็นคลิปสั้นๆ เนาะค่ะ คลิปนี้เนาะ นี่ค่ะ มากินนำกันค่ะ แซ่บๆ นี่ค่ะ สีเป็นตาเผ็ด เป็นตาเผ็ด แต่ว่านับก็มักเด้อค่ะ เผ็ดๆ เนี่ยมักค่ะ คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บ <laughs> โอ้ หมู่ก็จั่งแม่นหลายค่ะ หมู่หลายค่ะ คันซั่นก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ คลิปนี้มากินอันแจ่วพริกหยวกนำกันเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆ สวัสดีค่ะ